แฟนบอลโหวตเจชนาธิปยอดมิดฟิลด์เจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด การโหวตครั้งนี้จัดขึ้นโดยเพจเจลีก ลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเปิดให้แฟนบอลโหวตนักเตะที่ชื่นชอบที่สุดในแต่ละตำแหน่งประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดในตำแหน่งกองกลาง ส่วนตำแหน่งอื่นๆ ผู้รักษาประตูเป็นมิเชลแลงเกรัก จากนาโกย่าแกรมปัส กองหลังโชโกะทานิกุจิ จากคาวาซากิฟรอนตาเล่ และกองหน้าไดเซนมาเอดะ จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ขณะที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรก็ได้ทำการเปิดตัวนักเตะใหม่ ที่ดึงเข้ามาสืบทอดสวมหมายเลข สิบแปด ต่อจากชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะคนดังกล่าวคือกาเบรียลซาเวีย เพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลที่คว้ามาจากนาโกย่าแกรมปัส คู่แข่งร่วมลีก ก่อนหน้านี้ซัปโปโรตกเป็นข่าวกับนักเตะในอาเซียนที่จะเอามาทดแทนชนาธิปทั้งสุภโชคสารชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รวมถึงเหงียนกวางไห่แข้งตัวเก่งทีมชาติเวียดนาม แต่สุดท้ายก็ไปเลือกกาเบรียลซาเวียเข้ามาเสริมทัพแทน